สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เก่งจริงชิงค่าเทอ
สวัสดีครับ เก่งจริงชิงค่าเทอม
ม รายการที่สนับสนุนคนเก่งนะครับในสายวิชาการนะครับวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์
ครับ สังคมศึกษาแล้วก็ภาษาไทยครับ
ถ้าเก่งจริงส่งมาเลยครับเรายินดีต้อนรับพร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมได้รับคำชี้แนะนำนะครับจาก
ครับ
commentator ทั้ง3ท่าน
ใช่ครับพร้อมอยู่แล้วนะครับนั่งอยู่กับเราในรายการนี้นะครับ
Commentator ทั้ง 3 ท่านที่มาร่วมให้กำลังใจในวันนี้ ท่านแรก รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาอย่างยั่งยืน และสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ รัชชดชมพูนิช ท่านที่ 2 พระเอกชื่อดังที่มีผลงานมากมายในวงการบันเทิง คุณแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง ท่านสุดท้ายจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำวุ้นตา และจอประสาทตา ผู้อำนวยการด้านการแพทย์ เดอะสกินคลินิกและเอเม่พลัสคลินิก แพทย์หญิง ณัฐวิสารเวช
ซึ่งเด็กเก่งของเราในวันนี้ครับทั้ง3ท่านต้องบอกว่าน้องก็มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการสอบ
ครับ และพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ด้วยสายงานทำไงก็ได้หาเงินมาเพื่อที่จะเลี้ยงครอบครัวพ่ออยู่ต่างจังหวัดสุโขทัยไกลมากแม่อายุ60
ครับ
นะครับอ้าวตอนนี้อยู่กับเราแล้ว
ใช่ครับ
น้องบีจากโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยครับจังหวัดสมุทรสงครามเชิญครับ
เชิญครับ
มาเลยคนเก่งมาเลย
สวัสดีครับน้องบีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
อ้าวแนะนำท่านผู้ชมแล้วก็แนะนำต่อ commentator ของเราหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเปรมกมลเชื้อม่วงค่ะ อายุ 17 ปีค่ะ มาจากโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
เรียนอยู่ชั้นม.6 ถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็คือปีหน้าต้องเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว
ไปต่อมหาลัยค่ะ
เข้ามหาลัยแล้วครับมหาลัยไหนครับ
ที่เล็งไว้มีมหิดลค่ะ
โอ้มหิดล
โอ้มหิดลคณะอะไรครับคณะอะไร
คณะแพทยศาสตร์
โอ้โห
โอ้อยากเป็นคุณหมอ
อยากเป็นคุณหมอ
โอ้
เอาและมาถูกที่เลยมีหมอนัทนะครับ
นี่
แล้วก็มีหมอดูนะฮะ
เกิดวันที่อะไร เอาลายมือมาดูก่อน จะได้เป็นหมอไหม
<laughs> แล้วก็มีนักวิชาการใหญ่
ผมเป็นหมอบ้าน
อาจารย์แปงนะครับผม
สถาปนิก
วันนี้มีใครมาบ้างครับมีคุณแม่ค
คุณพ่อ
ุณพ่อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทั้งคู่เลย
มาให้กำลังใจลูก คุณพ่อไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด ทำอะไรครับคุณพ่อครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ขับรถครับ
ขับรถ
ขับรถ
ครับ
แบบนี้มีโอกาสมาเจอน้องบีกับคุณแม่นี่บ่อยไหมฮะ
แล้วแต่ว่าเราว่างหรืองานเราหยุด
คุณพ่อกับคุณแม่รายได้ต่อเดือนนี่ตกประมาณสักกี่บาทได้ฮะ
ก็ยังเช่นเสียบไก่เนี่ยรายได้มันไม่ค่อยคงที่ค่ะ มันไม่ได้มีทุกวัน เขาจะจ้างวันละ120ค่ะ
วันละ120
อ๋อ
ถ้าตีสัก30วันก็ 3,600
แต่ว่ามันไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งบางทีก็3-4 วันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ได้มีเสียบให้ทุกวัน
ค่ะ
ไม่ได้มี
อย่างนี้ฮะ
ใช่
ทุกวัน โอ้เสียบไก่ใส่ไม้วันละ 120
ครับ
ตอนนี้นะคะที่บ้านหนูอาศัยอยู่กับคุณแม่ค่ะ ปกติทางบ้านหนูจะอยู่ 4 คนค่ะ แต่ว่าเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมานี้ คุณพ่อก็ได้ย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดค่ะ คุณพ่อไปทำงานเป็นคนขับรถให้กับบริษัททางสุโขทัยค่ะ สภาพบ้านของหนูนะคะ ก็ทรุดโทรมมากแล้วค่ะ โดยข้างบนนะคะ บนบ้านจะเป็นชั้นไม้ ซึ่งไม้เนี่ยค่ะ เพดานบนบ้านพอเวลาเราเดินมันก็เหมือนมันจะดังแกรบดังกรอบมันเหมือนจะยุบลงมาแล้วค่ะ เพราะว่าปลวกมันกินในเนื้อไม้ ส่วนหลังคาค่ะ มันเป็นหลังคาสังกะสี ซึ่งมันก็ผุแล้ว แล้วพอเวลาฝนตกอะค่ะ น้ำมันก็หยด แต่พอเวลาน้ำหยดนะคะ ก็คือปกติแม่จะเป็นคนที่ว่าปีนขึ้นไปปิด แต่ทีนี้แม่อะค่ะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ แม่ไปตัดต้นกล้วยแล้วต้นกล้วยล้มทับขา ก็มีอาการปวดขามาจนถึงทุกวันนี้ แต่ว่าก็ยังไม่มีเงินรักษาอย่างจริงจัง ก็ทำให้แม่เขาก็ยังปวดขาอยู่เป็นประจำ ก็คือตอนนี้หนูก็จะเป็นคนที่ทำหน้าที่แทนแม่ทุกอย่างแล้ว ก็คือหนูจะปีนขึ้นไปแปะใช้ฟอยล์อะค่ะ แปะสังกะสีว่าไม่ให้น้ำมันหยด ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทางบ้านหนูนะคะ ไม่ได้มีน้ำประปาใช้ แต่ว่ามันมีท่อเข้ามานะคะ แต่ว่าทางบ้านไม่ได้มีเงินมากพอที่จะต่อนำเข้าไปใช้จ่ายในครัวเรือน ที่บ้านหนูติดอยู่กับคลองก็เลยใช้น้ำคลองค่ะ ในการใช้น้ำคลองของหนูก็คือหนูจะนำกระป๋องนะคะไปตักเป็นกระป๋องทีละกระป๋องเดินเข้าไปในห้องน้ำเอาไปเทลงในนั้น แล้วก็เวลามันขุ่นเราก็จะใช้สารส้มแก่ง พอเวลามีฝนติดต่อตกแบบหลายๆวันน้ำในคลองมันก็จะเป็นสีแดง เราก็ต้องทนใช้ไปก่อนค่ะ สำหรับน้ำดื่มนะคะ ปกติบ้านของหนูนะคะ จะรอน้ำฝนกินกันค่ะ จะใช้ผ้าขาวบาง กองบนปากโอ่งแล้วก็จะใช้ดื่มกินกันค่ะ แต่ตอนนี้โควิดเข้ามันไม่สามารถรอน้ำดื่มได้ เพราะว่ามันไม่สะอาดบางทีอาจจะมีการแพร่เชื้อโรคได้ ก็เลยทำเป็นให้ทางบ้านนะคะ ตอนนี้ต้องซื้อน้ำดื่มกินกันค่ะ ในการช่วยเหลือครอบครัวนะคะ หนูก็จะมีการหารายได้เสริมก็คือการรับจ้างสอนพิเศษสำหรับเด็กทั่วไป แล้วก็จะมีพวกการบ้านหรือว่ารับจ้างทำงาน พวกงานเกี่ยวกับทางโรงเรียนที่หนูทำได้ หนูก็จะรับจ้างเพื่อนค่ะ ถึงแม้ว่าชีวิตของหนูจะมีอุปสรรคมากมาย แต่หนูจะนำอุปสรรคตรงนั้นไปเป็นแรงผลักดันของหนู ให้หนูสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยความเพียรพยายามของหนูเอง ให้หนูไปถึงความสำเร็จที่หนูตั้งไว้ค่ะ
อยู่บ้านหลังนี้มานานแค่ไหนแล้วครับน้องบีครับ
ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
โอ้ตั้งแต่เกิด ก็เจอมา 17 ปีแล้วกับการใช้น้ำคลองหลังบ้าน
คลองนะครับผมก็คือนี่มาเจอโควิดในยุคนี้อีก เรื่องของการติดต่อเนาะอาจารย์เรื่องการดื่มการกินการหายใจอะไรก็แล้วแต่นี่มันต้องระมัดระวังกันอย่างมากเลย
เรารู้สึกยังไงบ้างฮะในขณะที่โทษนะบ้านของเพื่อนๆเนี่ยเขามีน้ำประปาใช้กลับมาเขาอาบน้ำฝักบัวกันเย็นชื่นใจแต่เรายังต้องเอากะละมังเอาถังไปตักน้ำคลองใช้กันอยู่เนี่ย
ก็รู้สึก น้อยใจค่ะตัวเองค่ะ ที่ว่าคนอื่นเขามีแต่เราไม่ได้มีแบบคนอื่น แต่เราก็จะไม่ย่อท้อเราต้องรับความเป็นอยู่เพื่อเป็นแรงผลักดันให้เราทำในสิ่งที่เราไม่มีตอนเด็กหรือเราขาดไปให้มีในอนาคต เป็นแรงผลักดันให้เราสู้แล้วก็เข้มแข็งในอุปสรรคต่างๆค่ะ
นี่แหละนี่แหละ
คุณแม่เรารู้สึกยังไงกับลูกสาวคนนี้บ้างฮะ
ก็รู้สึกสงสารลูกแต่ว่าก็ภูมิใจในตัวเขาเพราะเขาเป็นเด็กดีมาตลอดเลยค่ะ
คุณแม่ไปโดนต้นกล้วยล้มทับมันยังไงครับคุณแม่
เพราะว่ากล้วยมันสุกแล้วก็ไปดึงต้นมันก็เลยโค่นแล้วมันก็มาทับขาค่ะมันก็เลยปวดทุกวันเนี้ย
จะเอากล้วยมากิน
ค่ะ
ดึงปุ๊บล้มทับเลย
ค่ะ
โอ้ย ไปหาหมอหมอว่าไงบ้างครับ
ไม่ได้ไปอะค่ะ เพราะว่ากลัวจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะก็เลยแบบใช้กินยาพาราเอานะคะ
ปวดก็กินยาพารา
ค่ะ
ที่เหลือก็ทนเอา
ค่ะ
แบบนี้คุณพ่อเคยคิดไหมครับว่าเราจะสามารถส่งน้องบีไปได้ถึงชั้นไหน
ในจุดนี้ผมคิดมามากแล้วครับผมก็เต็มที่ในชีวิตเลยครับ
เอานาทีต่อนาทีวันต่อวัน
ครับผม
เอาให้เต็มที่เท่าที่จะทำได้
เอา ครับ
วันหนึ่งถ้าเกิดเขาประสบความสำเร็จและเป็นหมอที่เขาฝันไว้คุณพ่อจะรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ภูมิใจมากครับ
ภูมิใจมาก
ครับ
รอนะพ่อนะ
ครับ
คุณพ่อกับคุณแม่รอ ผมยืนใกล้ๆเนี่ยพลังแห่งความกตัญญูพลังแห่งความตั้งใจพลังแห่งความคิดบวกของเขาเนี่ยผมรู้เลยว่าคนนี้สำเร็จแน่นอน
ครับ
นะขอเป็นกำลังใจ ดูแล้วเป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ดูแล้วก็สะท้อนใจนะฮะ
สะท้อนครับสะท้อนใจจริงๆ
คือเรื่องพื้นฐานง่ายๆ
ครับ
ก็ยังขาดแคลนมากเลยเอาไม่ต้องอะไรมากเลยเอาแค่เรื่องน้ำเนี่ย
ครับ เรื่องน้ำ
ครับ
ก็ต้องไปเอาน้ำจากในคลอง มาใช้ไม่มีน้ำสะอาด ไว้บริโภคไว้อุปโภคกันเลย
ครับ
แล้วยังมีปัญหาเรื่องพื้นฐานที่อยู่อาศัยอีก
ครับ
คือเอาแค่เวลาที่ต้องใช้ในแต่ละวันเอาไปแก้ปัญหาพื้นฐานนี่ก็เหนื่อยแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วยังต้องมาดูแลคุณแม่ด้วยแล้วยังต้อง
ครับ
ครับ
แบ่งเวลามาอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยปีนี้อีก
ครับ ครับ
โอ้ หลายเรื่องจริงๆฮะน่าเห็นใจมาก
นาทีที่เป็นอยู่
ครับ
ก็ยุ่งยาก
ครับ
อืม
ทุกข์แล้ว
ครับ
นาทีของความฝันนาทีของอนาคตข้างหน้า
อืม
ทุกอย่างอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ครับ
อยู่ในเวลาเดียวกันหมดเลยโอ้อันนี้เห็นได้ชัดก็คือกำลังใจของเขาคือการคิดบวกนะไม่ถอยแล้วก็สู้คุณแท่งครับ
ครับ
ก็เห็นใจมากนะครับเห็นใจมากแล้วก็วันนี้อยากเป็นกำลังใจให้สุดๆเลย นะครับถือว่าพี่เป็นอีกหนึ่งคนในครอบครัวด้วยแล้วกันนะ
สุดๆเลย ครับ
มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่อจะเชียร์นะครับให้บีเนี่ยสามารถชิงค่าเทอมจากรายการไปได้นะเอาแบบแจ็คพอตแตกเลยลูก
เอาให้ได้ เอาให้ได้เอาให้ได้ เข้าสู่เกมที่หนึ่งหายใจลึกๆนะ
สูดหายใจให้เต็มปอด ถนัดวิชาอะไรนะครับ
ชีววิทยาค่ะ
ชีววิทยาเพราะฉะนั้นเกมแรกจัดให้เลยครับชีววิทยานะฮะเป็นเรื่องราวของปรสิตฮะ
จิตวิทยา
เกมที่ 1 เกมวายร้ายปรสิต เกมทางวิชาวิทยาศาสตร์ว่าด้วยเรื่องของปรสิต ทางรายการจะขึ้นภาพปรสิต น้องบีต้องตอบให้ได้ว่าปรสิตชนิดนี้มีชื่อว่าอะไรภายใน 5 วินาที เกมนี้มีทั้งหมด 5 ข้อ มูลค่าข้อละ 2,000 บาท ตอบถูกทั้ง 5 ข้อ รับค่าเทอมไปเลย 10,000 บาท
ปรสิตคืออะไรอะฮะ
ก็คือเหมือนสิ่งมีชีวิต
ที่ดำรงชีวิตด้วยการอาศัยสิ่งมีชีวิตอื่นและมักก่อให้เกิดโทษ เช่นพยาธิค่ะ
อาจจะต้องมองด้วยกล้องจุลทรรศน์ขยายให้เห็นถึงเซลล์ของมันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
นี่เรารู้เรื่องนี้ตอนที่เราตักน้ำแล้วเห็น จุลินทรีย์ต่างๆในน้ำอ่ะไม่เกี่ยว
อันนั้นลูกน้ำแล้วมั้งฮะไม่ใช่ปรสิตนะลูกน้ำมั้งฮะ
มองไม่เห็นหรอกพี่ตาเปล่า
พี่หมอนัทครับปรสิตแต่ละตัวเนี่ยมันยากในการจำคือลักษณะรูปร่างมันก็ไม่คุ้นชินอยู่แล้วอ่ะแล้วแต่ละตัวมันแตกต่างกันชัดเจนเลยเหรอครับ
มันจะมีลักษณะเฉพาะแต่ว่าก็ต้องสังเกตนะคะใช้การสังเกตพอสมควรค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะภาพทีมงานอาจจะเอามาคล้ายๆกันมาหลอกน้องบีได้ด้วย
ตั้งสติให้ดี
ใช่ครับ
นะครับ ก็ถ้าข้อนี้นะครับถูกทั้งหมด5ข้อนะครับรับไปเลยครับ
10,000 บาทครับ
พร้อมแล้วเชิญครับมาเลยครับมาเลยครับ พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เริ่มครับคุณแชมป์
โจทย์ข้อที่1ภาพมาเลยครับ
โพ
ใจอเดียนแรมเบียนค่ะ
โอ้โห
เย็นใจเย็นเย็นค่อยๆคิด
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ คืออะไรครับตัวนี้
มันคือปรสิตชนิดหนึ่งค่ะที่อาศัยอยู่ในคนสุนัขหรือแมวค่ะ โดยปรสิตชนิดนี้นะคะเมื่อเข้าสู่ร่างกายนะคะจะทำให้เกิดอาการปวดท้องท้องเสียอาเจียนค่ะ
โอ้ไอตัวนี้นี่เอง
ถูกต้องนะฮะข้อนี้ เอาข้อต่อไปเลยนะครับน้องบีครับ โจทย์ข้อที่2ภาพมาเลยครับ
โห
ทิชูริสทริชิก
อูรา
แน่ใจเปล่า
แน่ใจค่ะ เป็นปรสิตชนิดหนึ่งค่ะที่อาศัยอยู่ใน
คน
มันจะได้รับเข้าสู่ร่างกายโดยการกินดื่มน้ำที่ไม่สะอาด
ซึ่งมีไข่พยาธิปนเปื้อน
ครับ
ค่ะทำให้เกิดอาการท้องเสียเรื้อรังค่ะหรือเกิดภาวะทุพโภชนาการค่ะ
ครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ โอ้โห
ตอนนี้บีนะฮะทำพ่องงที่สุด
ใช่พ่องง
ยังไงครับ
ผมก็งงฮะ
ไปรู้ได้ไง
ชื่อภาษาไทยเลยนะลูก
พยาธิแส้ม้าค่ะ
พยาธิแส้ม้าโอ้ลักษณะมันก็เหมือนแส้เนาะอาจารย์เนาะ นะครับผมอ่ะข้อที่2ผ่านไปแล้ว
ข้อต่อมาข้อที่3ภาพมาเลยครับ
โห
ค่อยๆลูกค่อยๆพูดให้ถูกชื่อ
ทีเนียโซเรียมค่ะ
ชัวร์ไหม
ชัวร์ค่ะ
โอเค
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เย้
อธิบายหน่อยครับ
มันคือใคร
มันจะมีลักษณะยาวคล้ายเส้นบะหมี่ค่ะจะเข้าสู่ร่างกายคนโดยการกินค่ะก็คือเรากินเนื้อหมูก้อนกลมๆที่อยู่ในเนื้อหมูแล้วที่เราเรียกว่าสาคูค่ะ
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
นั่นคือไข่พยาธิค่ะ
แต่ว่ามันจะไปออกฤทธิ์ทั่วร่างกายตามที่ว่ามันจะไปอาศัยอยู่ค่ะอย่างเช่นว่าถ้าตาก็จะทำให้ม่านตาอักเสบค่ะถ้าสมองจะทำให้เราปวดหัวชักหรือมีอาการคลื่นไส้แต่ถ้าบริเวณผิวหนังจะทำให้เราเป็นก้อนโตที่บริเวณผิวหนังค่ะ
เออ เออ อ๋อ
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวชื่อภาษาไทยชัดๆที่ลูก
พยาธิตัวตืดหมูค่ะ
พยาธิตัวตืดหมู
ครับ
อ๋อมันอยู่ใน
เนื้อหมูค่ะ
เนื้อหมู
เนื้อหมูอย่างเดียวเลยเหรอฮะ
เราจะป้อง
ค่ะ
อืม
พวกวัวไม่มีเหรอ
มีค่ะแต่ว่ามันเรียกอีกชื่อหนึ่งมันแบบเหมือนคนละอย่างกัน
อ๋อ
ไม่ตอนนี้ผมเห็นกำลังคนนิยมกินแบบดิบๆเยอะนะเดี๋ยวนี้
โอ้
อันนี้ต้องระวังวิธีป้องกันไงคุณหมอ
ต้องทานอาหารที่สุกๆค่ะ
สุกนะฮะ
ให้สุกนะให้สุกไว้ก่อน
ปรุงสุกค่ะ
สุขปลอดภัยที่สุดในช่วง
ใช่ค่ะ
ให้ปลอดภัยที่สุด
นี้นะฮะ
ครึ่งทางละ
มาแล้ว
ครึ่งทางแล้วนะฮะ3ข้อผ่านไป ข้อที่4ภาพโจทย์มาเลยครับ
วันนี้สวย
Opisthorchis viverrini ค่ะ
โอ้โหชื่อยาวด้วยนะ
ชัวร์ไหมลูก
ชัวร์ค่ะ
โพพิส เทอร์คิส
ทอพิส
วิเวอรินี
ค่ะ
ครูแชมป์ถึงกับงง
นี่ แต่ผมมีเฉลยอยู่ผมยังงงอยู่เลยนะเนี่ย เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เย้
ยังไง
สุดท้ายแล้ว
8,000 บาท
เอาไล่ฟังดิครับไล่ฟังหน่อยครับยังไง
ก็คือพยาธิใบไม้นะคะก็จะเข้าสู่ร่างกายคนโดยการกินเหมือนกันค่ะก็คือโดยจะทำให้เกิดอาการปวดท้องเสียดท้องจุดท้องค่ะ
เขาอยู่กับอะไรคะ
เขาอยู่กับในปลาร้าค่ะ
อ๋อ
ฮะ เฮ้ยที่เราชอบกินส้มตำนี่นะ
อ๋อ
นี่อยู่ในนี้เต็มเลย
ปลาร้าไงเราอธิบายนี่มันอยู่ในปลาร้ายังไง
คือปรสิตชนิดนี้พยาธิตัวนี้ค่ะจะอาศัยอยู่กับพวกปลาน้ำจืดที่เรานำมาทำเป็นปลาร้าค่ะแต่ว่าถึงขั้นอันตรายทำให้เป็นมะเร็ง ท่อน้ำดีในตับได้ค่ะ
แต่ว่ามัน หมักแล้วมันเค็มแล้วพาสเจอร์ไรซ์แล้วนี่มันจะช่วยได้ไหม
อาจจะไหล
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
อาจจะไหล
มันถ้ามันต้มสุกมันจะปลอดภัยไหม
ถ้าต้มแล้วเอาต้องทำความเข้าใจหน่อย
การหมักการดองน่าจะเป็นวิธีถนอมอาหารนะคะไม่ใช่ทำให้สุกค่ะ
ครับ
เอาว่า ถ้าปลาร้าทอดก็จะดีที่สุดเนาะ
ยังจะต้องทานให้ได้นะ
ขาดไม่ได้
ไม่คนชอบแบบผมเยอะต้องเคลียร์ให้เข้าใจ
อ๋อ
คือถ้ามัน
ก็อย่าทานเยอะทานน้อยหน่อย
ไม่ถ้ามันยังดิบอยู่ในโอกาสเสี่ยงพยาธิใบไม้ตับนี่ยังมีอยู่แต่
เสี่ยงเยอะ
ครับ
จริงๆแล้วทุกอาหารต้องปรุงให้สุกแหละ
ถ้าทอด แต่ถ้าทำให้มันสุกใช่มันก็จบ
ปลอดภัย
คือถ้าคุณทอดเสร็จแล้วนะคุณไม่มีพริกขี้หนูนี่นะโอ้ไม่อร่อยเลยนะ
อีกแล้วอีก
คุณควรจะหั่นพริกขี้หนู
เดี๋ยวไอ้พยาธิใบไม้กับพริกขี้หนูเนี่ยมันไม่ได้กลัวกันนะพี่
ไม่สำคัญต้องนึ่งข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวด้วยนะ
ไม่รู้แล้วพี่ก็ต้องเลี่ยงๆหน่อยแล้วกันอย่างน้อยก็ให้สุกไว้ก่อน
เอาเป็นว่าอาหารทุกอย่างเมื่อกี้เนื้อหมูก็ดีปลาร้าก็ทำให้สุกหน่อยก็ดีเอา
ใช่ ครับ ข้อสุดท้ายแล้วครับถ้าข้อนี้น้องบีตอบถูกจะรับค่าเทอมไปเลย
สุดท้าย
10,000 บาทนะครับ
ครับ
โจทย์ข้อสุดท้ายมาเลยครับ
โห
นี่เป็นเส้นๆนะฮะเล็กๆนะฮะ
แอนไคโลสโตมาดูโอดินาเร่ค่ะ
โอ้โหชื่อยาวจัง
โอ้
โอ้
อีกชื่อหนึ่งคือ
พยาธิปากขอค่ะ
โอ
นี่ไง
พยาธิปากขอ
้
ข้อนี้ จะถูกหรือผิด ถ้าถูก 10,000 บาท ถ้าผิดได้เพียงแค่ 8,000 บาทนะครับ ตอบว่าพยาธิปากขอ มั่นใจไหมครับ
มั่นใจมากค่ะ
100% ไหม
100%
พยาธิปากขอเป็นคำตอบที่
ข้อสุดท้ายแล้วด้วย
พยาธิปากขอเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ชื่อภาษาไทย ผมเชื่อว่าทุกคนก็พอจะรู้พยาธิใบไม้ตับพยาธิ
ตัวตืดหมู
ขอตัวตืดหมูอะไรก็แล้วแต่พอเป็นภาษาอังกฤษและภาพที่เห็นโอ้โหมันคนละเรื่องเลยมันโอ้โหนี่ต้องมีความเก่งการขยันค้นคว้าความจำดีโอ้โห
เรียบร้อย
แล้วเรามีเทคนิคในการจำยังไงอ่ะคือพี่แชมป์เห็นภาพแต่ละภาพเข้าใจว่ามันอาจจะต่างกันแต่มันมีเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วมันก็ยาวด้วยชื่อเราจำยังไงอะครับ
จำลักษณะค่ะแล้วก็หาคำที่มันสอดคล้องค่ะ
อ๋อ
เช่นอย่างที่หนูใช้เทคนิคของหนู เช่นอะไรสอดคล้อง
อย่างเช่นว่าพยาธิตัวที่ผ่านมานะคะคือพยาธิปลาขอปลาขอหนูจำว่าไซตะขอเหมือนหนูจำว่าไซขออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไซดักปลาอะไรแบบนี้เหรออ๋อต้องหาจุดเชื่อมต่อให้ตัวเองจำง่าย พี่หมอนัทครับ
ก็จริงๆถ้าอันนี้มันคืออยู่ในเขาเรียก microbiology อะค่ะ ไม่แน่ใจว่ามัธยมมีเรียนหรือเปล่าน่าจะแบบเกินมัธยมอะค่ะก็คือน้องเก่งมากค่ะน้องจำชื่อได้ ค่ะ
มันเอาไว้ใช้ในการเรียนแพทย์ในอนาคตไหมฮะ
ใช่ค่ะใช้
ใช่ไหมต้องเจอใช่ไหมฮะ
ต้องเจอค่ะ
อุ้ยอย่างนี้แสดงว่าเจอก่อนเพื่อนเลยนะ
เขาอ่านมาเกิน
อ่านมาเกิน
มัธยมเขาอีกเหรอ
ใช่ใช่แต่สัญญากับลุงธงอย่างได้ไหม ถ้าหนูเป็นหมอมาเขียนให้รู้เรื่องเลยนะใบสั่งยานะลูกนะ เอ้า
ครับ
นี่คือเกมแรกครับเก่งจริงชิงค่าเทอมกับวิชาชีวะนะครับ
ครับ
เกมที่2เป็นอะไรครับ
วิชาคณิตศาสตร์ครับ
อ้าวได้ดูไหมน้องกรณ์จากนครนายก
ยากไหมของน้องกรณ์
ยากค่ะ
ยากใช่ไหมพี่แชมป์บอกเลยของเรายากกว่าของกรณ์
โอ้โห ไม่ค่อยคูลเลย
เดี๋ยวกลับมาครับเก่งจริงชิงค่าเทอม